หนึ่งชั่วโมงต่อมา
ขั้นที่เก้าของการสร้างรากฐาน นี่เจ้าทะลวงรวดเดียวไปถึงขั้นที่เก้าของการสร้างรากฐานเลยเหรอ
การชำระไขกระดูกและการดอกกระดูกกับกล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่จะทำให้สามารถทลายก้อนหินกับแบ่งทองคำได้ด้วยฝ่ามือเดียวนี่แหละคือสุดยอดของระดับการสร้างรากฐาน ความรู้สึกที่ได้กลับมามีพลังอีกครั้งช่างวิเศษจริงๆเลย
อืม ข้าอยากจะถามเจ้ามาตั้งนานแล้ว ที่ข้อมือของเจ้ามันคือสิ่งใดกัน
นี่คือของขวัญจากเฉินหนิงมันเป็นนาฬิกาข้อมือที่เพิ่มความเข้าใจที่มีแต่นักเรียนชั้นอมตะเท่านั้นถึงจะสามารถมีมันได้มันสามารถวัดพลังในการต่อสู้และระดับของการฝึกฝนของคนคนนั้นได้และมันยังสามารถตรวจจับพลังวิญญาณได้อีกด้วยนะ ตอนนี้พลังในการต่อสู้ของข้าอยู่ที่เลขเก้าดังนั้นแล้วจึงไม่ใช่ปัญหาที่จะจัดการกับเกาฮาวแต่ถ้าต้องเจอกับปรมาจารย์ที่แท้จริงในมหาลัยด้วยระดับแค่นี้มันยังไม่พอหรอก ไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่จะหยุดเผ่าแม่มดที่จะมาจู่โจมในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านี้เลย ต่อไปก็ต้องไปที่หอวิญญาณวีรชน ห้องเรียนในตอนนี้มีความหลงใหลของเกาหาวและคนอื่นๆอยู่และมันก็ถูกหอวิญญาณดูดซับเข้ามาแล้วด้วยทุกๆครั้งที่ความหลงใหลของเสาหลักวิญญาณเต็มวิญญาณวีรชนที่มีความหลงใหลเดียวกันจะถูกอัญเชิญลงมายังโลกนี้แบบสุ่มอีกครั้งเมื่อถึงเวลานั้นเมื่อไหร่ฉันก็จะได้รับแรงกระตุ้น
ปรากฏว่ามันเป็นเช่นนี้นี่เอง หอวิญญาณวีรชน แต่เดิมแล้วจะอยู่ภายใต้กฎแห่งสวรรค์ ซึ่งประกอบไปด้วยของวิเศษในตำนานของทุกยุคทุกสมัย ตัวข้าในตอนนี้ไม่ใช่ตัวข้าที่เป็นตัวข้าจริงๆ แต่เป็นตัวตนที่ถูกสร้างขึ้นโดยหอวิญญาณวีรชนตามตำนานของข้า และมีความหลงใหลของเจ้าเป็นบ่อเกิดของพลัง
บางทีแล้วเหตุผลที่วิญญาณวีรชนถูกอัญเชิญมายังโลกอาจจะเป็นเพราะยังมีความหลงใหลเหลืออยู่ในจิตใจที่ยังทำไม่สำเร็จก็ได้เช่นเดียวกันกับตัวท่านท่านได้ตอบสนองต่อความหลงใหลของข้าพวกเราจึงได้พบกัน
ความหลงใหลของข้ามันคืออะไรกัน
นายตรงนั้นน่ะ
ฮะ ศาสตราจารย์เซ่หลานกับคณะกรรมการฝ่ายวินัยของเธอนี่เอง
ความผันผวนของพลังลมปราณขนาดใหญ่เช่นนี้กลับหายไปอย่างไร้ร่องรอยได้ยังไงกัน ค้นหาดูให้ทั่ว อัจฉริยะระดับนี้พวกเราจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด
โชคดีที่เคล็ดลับวิชาแห่งความโกลาหลที่แท้จริงมันสามารถซ่อนลมปราณได้งั้นฉันขอปลอมตัวเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาต่อไปก่อนก็แล้วกันนะ
อาจารย์เซ่หลานคนนั้นมีออร่าพลังที่น่ากลัวมากเลย
เธอเป็นผู้อำนวยการของชั้นเรียนอมตะของมหาลัยเราจอมปีศาจเซ่และอาจารย์ประจำชั้นของชั้นเรียนอมตะทั้งมหาลัยก็เป็นของน้องชายของเธอ
มีบางอย่างไม่ถูกต้อง ความหนักอึ้งของวิญญาณที่ชั่วร้ายของเธอคนนี้อย่างน้อยก็คงจะได้รับมาแล้วหลายพันชีวิต นี่ไม่ใช่สิ่งที่อาจารย์ทั่วๆไปจะมีได้อย่างแน่นอน
เมื่อตอนที่ข้าอายุได้หกปี ข้าได้ถูกเด็กๆของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ารังแก หลังจากนั้นฉันก็หลบหนีออกมา จนฉันหิวมากและถูกเฉินหนิงพากลับบ้านไป ถึงแม้ว่าครอบครัวจะยากจน แต่มันก็ทำให้ฉันมีช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตเลย
เดี๋ยวก่อน มีคนที่มีพลังลมปราณที่แข็งแกร่งมาก มาอยู่ที่ประตูหน้าบ้านของเจ้า
นั่นมันประธานคณะกรรมการฝ่ายวินัย เจียงโยโย อย่าบอกนะว่าเธอรู้เกี่ยวกับระดับในการฝึกฝนของฉันแล้ว
งั้นเจ้าก็ฟังดูเถอะ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้มาหาเจ้านะ เคล็ดวิชาลับซุนเฟิงเอ๋อ
จางจิงเฉินเขามีอะไรดีกัน ฉันแย่กว่าเขาตรงไหน รุ่นพี่เจียง ใจเย็นๆก่อนเถอะ วันนี้เธอยอมรับคำสารภาพรักของเด็กคนนั้นต่อหน้าสาธารณะ มันเป็นความตั้งใจจริงของเธอใช่ไหม รุ่นพี่เจียง ถ้าพูดถึงเรื่องความรักที่แท้จริงแล้วเราก็ เพศมันมีความสำคัญมากขนาดนั้นเลยเหรอ รุ่นพี่กำลังทำร้ายฉันอยู่นะคะ รุ่นพี่คะ ระหว่างพวกเรามันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ในฐานะที่รุ่นพี่เป็นคณะกรรมการฝ่ายวินัยแล้ว มันจะมาทำลายชื่อเสียงของคุณได้ ถ้าหากเรื่องนี้แพร่กระจายออกไป
อ๋อ
ฮะ
นี่มันคือความลับในตำนานของดอกลิลลี่ใช่หรือเปล่า
ท่ามกลางคู่แข่งของฉัน มีเจียงโยโย่ร่วมอยู่ด้วยงั้นเหรอ
รุ่นพี่คะ ตอนนี้ฉันมีแฟนอยู่แล้ว ได้โปรดดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ดอกบัวคู่ที่สวยงามเช่นนี้ ข้าคิดว่ามันสามารถเติมเต็มครอบครัวของเจ้าได้นะ
ท่านนี่มันจริงๆเลย บ้านยังคงเหมือนเดิมกับในความทรงจำเป๊ะเลย ที่นี่คือห้องครัวขนาดเล็ก ส่วนโต๊ะนี้ฉันไปเจอมันตอนที่ไปตลาดนัดกับพ่อ นี่คือเกมคอนโซลที่เฉินหนิงขอร้องให้พ่อซื้อมา หลังจากที่เธอได้ติดอยู่ในอันดับรายชื่อนักบ่มเพาะแล้ว แต่ฉันก็ดันมารู้มันทีหลังว่าเธอตั้งใจจะมอบมันให้กับฉัน ขนาดของเล่นชิ้นนี้แม่ก็ยังไม่ทิ้งเลย
หืม ชิงเฉิน พ่อกับแม่มีเรื่องจะมาบอกนะ
พ่อ แม่ การบ่มเพาะพลังอมตะมันทำให้ฉันไม่ค่อยรู้เวลา ไม่ทันไรก็ผ่านไปร้อยปีแล้ว
ชิงเฉิน พวกเรารู้ว่าลูกเคยฉาเสี่ยวหนิง ที่เธอได้เป็นนักบ่มเพาะพลังอมตะแค่คนเดียว แต่พ่อและแม่ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ และตอนนี้พวกเราก็ได้เก็บค่าสมัครเรียนเอาไว้เพียงพอแล้ว นี่น่าจะทำให้ลูกไม่โดนกลั่นแกล้งในมหาลัยแล้วล่ะ
อันที่จริง ผมรู้อยู่แล้วว่าหัวใจของพ่อไม่ค่อยดีมาตลอด นี่มันเป็นเงินที่พ่อเก็บไว้ผ่าตัดชัดๆเลย ในชีวิตที่แล้ว เงินจำนวนนี้ได้ทำให้ฉันก้าวเข้าสู่เส้นทางการบ่มเพาะของพลังอมตะ แต่พ่อของฉันต้องมาเสียในอีกหนึ่งปีให้หลัง เพราะว่าพ่อปกปิดความเจ็บปวดของตัวเองเอาไว้
ลูกเป็นห่วงพ่องั้นเหรอ ถ้าทำได้ก็รับรับไปเถอะนะ พ่อน่ะเป็นคนงานนะ และแม่ก็เป็นคนทำเค้กขาย เพราะว่าไม่มีการศึกษา แต่พ่อน่ะทนเห็นลูกของตัวเองมันเป็นแบบพ่อและแม่ไม่ได้หรอกนะ
แม้ว่าคุณสมบัติในการฝึกฝนของลูกจะไม่ค่อยดีเท่าเสี่ยวหนิง แต่ถ้าลูกขยันล่ะก็จะต้องผ่านขั้นแรกของการสร้างรากฐานได้อย่างแน่นอน อย่างน้อยๆ ถ้าลูกได้เป็นนักบ่มเพาะพลังอมตะ ลูกก็จะได้มีงานกับอนาคตที่ดี พ่อกับแม่ถึงจะสบายใจไปตลอดชีวิต
พ่อกับแม่ทำงานหนักเพื่อสนับสนุนผมกับเสี่ยวหนิงมามากพอแล้ว ผมไม่ขอรับเงินนี้เอาไว้กันแล้วกันนะ
เจ้าทำไมถึงไม่บอกพวกเขาไปล่ะ ว่าเจ้าอยู่ในขั้นที่เก้าของการสร้างรากฐานแล้ว มันเทียบได้กับผู้เชี่ยวชาญนักบ่มเพาะพลังอมตะสามอันดับแรกของมหาลัยของเจ้าเลยนะ
การก้าวไปอยู่ในขั้นที่เก้าของการสร้างรากฐานในหนึ่งวัน มันน่าตกใจมากเกินไป ฉันยังต้องหาทางหาเงิน และไปรักษาอาการป่วยของพ่อก่อน และยังต้องซื้อทรัพยากรในการบ่มเพาะพลังอมตะเพื่อปรับปรุงความแข็งแกร่งของฉันอย่างรวดเร็วอีกด้วย
แค่อาการหัวใจวาย ใช้แค่ยาอายุวัฒนะระดับต่ำก็เพียงพอแล้ว
ท่านรู้หรือเปล่าว่ายาเม็ดนั้นมันล้ำค่ามากแค่ไหนในยุคนี้ การหลอมโอสถนั้นถูกคิดค้นโดยเจ้าหยวนจือและไท่ซ่างเหล่าจินในยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ มันสามารถใช้ได้ทั้งเพื่อการปรับปรุงการบ่มเพาะ การรักษาอาการบาดเจ็บ ฟื้นฟูพลังวิญญาณ และอื่นๆอีกมากมายได้อย่างรวดเร็ว แต่ว่าในยุคสมัยปัจจุบัน การหลอมโอสถแทบจะสูญหายไปอยู่แล้ว เนื่องจากการขาดแคลนคนของนักหลอมโอสถ เม็ดยาวิญญาณจึงกลายเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดสำหรับนักบ่มเพาะพลังอมตะ แม้แต่ยาอายุวัฒนะระดับต่ำก็ยังมีมูลค่าหลายแสนเลย เดี๋ยวนะ นักปรุงโอสถคนนั้นชื่อคุณนะว่าไหม เท่านี้ก็รวยแล้ว
เอ๊ะ นี่มันอะไรวะ
ฮะอย่าเปิดมันนะ
ชิงเฉิน ทำไมนายถึงไม่รับเงินจากพ่อแม่ไปล่ะ ศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายมันสำคัญมากขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ
เออ
ขอโทษที่รบกวนนะ
ฮะไม่ใช่อย่างนั้นนะเสี่ยวหนิงฟังที่ฉันอธิบายก่อน